นอกเหนือจากหน่วยงานภาครัฐที่มีการปรับลดประมาณการ GDP ในปีนี้แล้วนะครับสำนักเอกชนหลากหลายสำนักก็มีการปรับลดประมาณการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการระบาดรอบใหม่ของโควิด
ค่ะ
-19 นั่นเองนะครับที่ทำให้เรื่องของกำลังซื้อเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศมีปัญหา ล่าสุดนี้เองทาง EIC นะครับได้มีการปรับลดประมาณการ GDP ลงเหลือ 2.2% ในปี 2564 นี้ครับ ข้อมูลจากทาง EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โดยทางคุณยันยงไทยเจริญ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center นะครับ ท่านก็บอกว่าการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ในหลากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงไทยเนี่ยถือว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปี 64 โดย EIC เขาปรับประมาณการ GDP ลงเหลือ 2.2% นะครับ จากเดิมที่เคยคาดการไว้ 3.8% สาเหตุหลักมาจากการฟื้นตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มีแนวโน้มช้ากว่าที่คาดการไว้ EIC เขาจึงปรับประมาณการนักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้ลงเหลือ 3.7 ล้านคน โดยเป็นการฟื้นตัวในครึ่งหลังของปีนะครับ โดยเฉพาะไตรมาสที่ 4 เป็นหลัก ต้องรอถึงไตรมาสที่ 4 เลยนะครับ ส่วนข้อต่อมาก็คือภาคการส่งออกมีแนวโน้มการชะลอนะครับ แล้วก็การชะลอตัวเนี่ยกว่าคาดในช่วงครึ่งแรกของปี ตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงจากการกลับมาระบาดของโควิด -19 โดย EIC คาดการณ์มูลค่าการส่งออกจะขยายตัวได้ 4% ในปีนี้ครับ ส่วนการระบาดระลอกใหม่ก็ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดย EIC คาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนในการควบคุมการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งแม้ผลกระทบน่าจะไม่รุนแรงเท่ากับการระบาดรอบแรก และมีมาตรการภาครัฐที่ช่วยบรรเทาผลกระทบ ผู้ประกอบการ SME แล้วก็แรงงานในธุรกิจก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่ดีนะครับสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามในปีนี้ก็คือเรื่องของระยะเวลาในการควบคุมการระบาดระลอกใหม่ 2 คือความล่าช้านะครับในการกระจายวัคซีนในไทยอย่างแพร่หลาย ส่วนต่อมาคือแผลเป็นทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพระบบการเงินผ่านการผิดนัดชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ส่วนต่อมาคือปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศ ซึ่งอาจกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุน และก็มีเรื่องของภัยแล้งนะครับจากระดับน้ำในเขื่อนที่ยังอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ส่วนสุดท้ายคือค่าเงินบาทนี่เลยครับที่แข็งเร็วกว่าคู่ค้าคู่แข่ง ซึ่งอาจกระทบต่อการฟื้นตัวของภาคการส่งออก รวมถึงการท่องเที่ยวระหว่างประเทศครับ